กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับนิยาย ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่กันอีกแล้วนะสำหรับเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ จะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ความรักครั้งที่สามของจูน่าโดมากับโซมะคาซึยะแล้วนะครับ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ จะเป็นเหตุการณ์หวานๆเล็กๆน้อยๆของจูน่าโดมากับโซมะนะครับ โดยเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ขอเชิญทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ในคลิปเลยนะครับ ซึ่งทั้งนิยายและหนังสือการ์ตูนนั้นมีลิขสิทธิ์ไทยด้วยนะครับ เป็นของ Animax Book สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะ อ่าจริงด้วย และก็มีแอนิเมชันของเรื่องนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน Bilibili อย่าลืมสนับสนุนของลิขสิทธิ์กันนะ หากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของนิยายเรื่อง ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ หากไม่ประสงค์จะรับฟัง กรุณาปิดหูก่อนนะครับ วันที่ห้าเดือนสิบศักราชมหาทวีปที่หนึ่งห้าสี่หก ณ เมืองหลวงราชรัฐแวน ผ่านไปหลายวันหลังจากศึกตัดสินกับราชรัฐอมิโดเนีย ภายในห้องวางแผนที่อยู่ในปราสาทของเมืองหลวงแวน โซมะกำลังประชุมกับผู้บริหารต่างๆ ทันใดนั้นเอง ประตูของห้องประชุมก็ถูกเคาะดัง เชิญครับ เมื่อโซมะเอ่ยเช่นนั้น ประตูก็เปิดออก สาวงามผมสีฟ้าพูดว่า ขอเสียมารยาทนะคะ และโค้งพลางเข้ามาในห้อง ลูกน้องของแม่ทัพใหญ่กองทัพเรือเอ็กเซล จูน่าโดมา มาตามคำเชิญแล้วค่ะ คุณจูน่าที่พูดเช่นนั้น เข้ามายืนอยู่ตรงหน้าโซมะ และโค้งอย่างงดงามไม่ได้วันทยาหัตถ์วันนี้เธอไม่ได้สวมชุดในฐานะนักร้องคาเฟ่ลอเรไล แต่สวมเครื่องแบบทหารสีขาวของกองทัพเรือทำให้มีบรรยากาศเป็นคนที่สวยสง่า เหนื่อยหน่อยนะครับ ถึงกับสวมชุดทหารเข้ามาเลยนะเนี่ย น่าอายจริงๆค่ะ ที่ต้องให้ฝ่าบาทเห็นสภาพเช่นนี้ ไม่เลยครับคุณจูน่า คุณน่ะดูสวยสง่ามากเลยนะครับ โซมะ ลิเชียแทรกขึ้นมาขัดการพูดคุยระหว่างจูน่าและโซมะ ตอนนี้อยู่ระหว่างประชุมนะ ไว้จีบกันทีหลังได้ไหม แม้ลิเชียที่พูดเช่นนั้นจะยิ้ม แต่กลับมีแรงกดดันอันแปลกประหลาด เนื่องจากบรรยากาศที่ไม่สงบสุขผิดปกติสุดๆเริ่มแผ่ออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นรีบพูดต่อดีกว่าแฮะ โซมะคิดในใจ ที่เรียกคุณจูน่ามาก็ไม่ใช่อะไรอื่น สาเหตุก็เพราะว่า เพื่อเป็นอาหารตาของโซมะ ลิเชียพูดขึ้นลอยๆราวกับจะประชดประชัน อย่าพูดแทรกนะ จะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงเล่า <laughs> ลิเชียงอนและหันไปทางอื่นทันที ถึงจะรู้สึกว่าท่าทีสมกับเป็นเด็กผู้หญิงนั้นจะน่ารักก็เถอะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการประชุม ถ้าเกิดมองไปรอบๆแล้วก็จะเห็นว่านอกจากคุณจูน่าแล้วทุกคนต่างพากันยิ้มเจือนๆอ้ำกลับเข้าเรื่องนะ ที่เรียกคุณจูน่ามาก็ไม่ใช่อะไรอื่น แต่เพื่อดำเนินการตามแผนโปรเจกต์ลอเรไลน่ะ จากนั้นโซมะก็ได้อธิบายโปรเจกต์แผนการลอเรไล ซึ่งโปรเจกต์นี้จะทำการฉายทั้งในราชรัฐอมิโดเนียและราชอาณาจักรเอลฟิเดนเลย หลังจากนั้นจูน่าจึงได้ทำการเรียกผู้ที่มีคุณสมบัติดังที่ต้องการออกมา และแนะนำให้แก่โซมะทีละคนทีละคน ไม่ว่าจะเป็นคริสทาคิออน ไลท์เอลฟ์สาวสวยที่ผิวขาวตาเป็นสีส้ม หน้าตาภายนอกดูอายุ ยี่สิบ กลางๆ ท่าทางสง่างามดูเป็นผู้หญิงทำงาน โซมะให้คำนิยามว่านึกถึงแอร์โฮสเตสที่โลกเดิมเลยนะ เธอคนนี้ได้ถูกมอบหมายจากโซมะให้เป็นผู้ประกาศข่าวในรายการต่างๆ นอกจากนี้ยังมีพามีแครอลเผ่ามนุษย์เด็ก ซึ่งจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่รูปลักษณ์ภายนอกจะหยุดเติบโตเมื่ออายุถึงช่วงหนึ่งเหมือนกับเผ่าเอลฟ์ แต่เผ่ามนุษย์เด็กนั้นจะหยุดเติบโตเร็วเป็นพิเศษ จึงทำให้มีลักษณะคล้ายๆเด็กนั่นเอง และคนสุดท้ายคือนันน่าคามิสกิ เด็กสาวหูแมวมนุษย์สัตว์ เธอเป็นผู้อพยพมาจากหมู่เกาะมังกรเก้าหัว มีบุคลิกที่แสนร่าเริง ดีละ เท่านี้ก็แสดงตัวครบแล้วสินะ ฉันจะให้คุณจูน่าที่เหมาะกับเพลงผู้ใหญ่เข้าไปร่วมกับสามคนนี้สร้างรายการบันเทิงของราชอาณาจักรเอลฟิเดนขึ้นมาน่ะ และจะเผยแพร่ไปที่ราชรัฐอมิโดเนียด้วย
A few moments later.
และแล้วก็ถึงวันออกอากาศพระสุรเสียง เหล่าบรรดารอเรไรคนใหม่ที่จูน่าโดมาคัดเลือกมา ก็ได้ออกมาแสดงฝีมือโดยการร้องเพลงและเต้น ประชาชนต่างพากันสนุกสนานไปกับทำนองของเพลง โดยพิธีกรของงานวันนี้คือโซมะคาซิยะและไอชานั่นเอง เอาละครับ มาเปลี่ยนอารมณ์กันเถอะ คงจะทำให้ท่านผู้ชมรอกันนานแล้ว ถัดไปในที่สุดก็จะถึงตาพี่มารอเรไรที่ประเทศเราภาคภูมิใจครับ ท่านจูน่านี่เป็นที่นิยมสุดๆตั้งแต่การออกอากาศครั้งแรกเลยสินะคะ การออกอากาศพระสุรเสียงทั้งสองครั้งในอดีตของราชอาณาจักรเอลฟิเดนนั้น จูน่าโดมาได้รับความนิยมเป็นอันดับสูงสุด จนกระทั่งมีคำร้องจากสภาผู้แทนราษฎรรวบรวมไว้ว่า
ช่วยออกอากาศรายการบ่อยกว่านี้ไม่ได้เหรอ อยากฟังเสียงร้องของคุณจูน่าหน่อยน่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ทำเอาโซมะผวาไปอยู่พักหนึ่งเลย ระหว่างที่โซมะกำลังเหม่อก็ได้มีเสียงดังขึ้นมาว่า เออ เห็นว่าพักนี้ท่านจูน่ากำลังตามหาชาสมุนไพรที่ช่วยอาการเมื่อยกล้ามเนื้ออยู่ค่ะ พอใหญ่แล้วลำบากสินะคะ งั้นมาฟังเพลงของเธอกันเถอะครับ คุณจูน่าโดมาครับ ช่วงที่เว้นไปเมื่อกี้มันคืออะไรกันคะ ไอชาได้กล่าวขึ้น ไมไม่ได้จินตนาการอะไรทั้งนั้นแหละ ยิ่งพูดยิ่งเข้าตัวนะคะ โซมะที่เบือนหน้าหนีไอกับไอชาที่หรี่ตามองจ้องเขา เฟดตัวออกไป สิ่งที่เห็นในภาพฉายคือ สาวงามผมสีฟ้า จูน่าโดมา ความงามที่ทำให้มวลชนไม่ว่าชายหรือหญิงล้วนแต่มองเพลิน เสียงร้องที่ไม่นานก็ถูกขับกล่อมทำให้รู้สึกลุ่มหลงโดยไม่แบ่งแยกว่าเป็นชาวราชอาณาจักรเอลฟิเดนหรือชาวราชรัฐอมิโดเนีย และตอนนี้เองมวลชนก็มั่นใจแล้วว่าจูน่าโดมานี่แหละ คือลอเลไลในหมู่ลอเลไลพรีมารอเลไลนั่นเอง เมื่อจบรายการการออกอากาศพระสุรเสียง ในหลายวันถัดมา โซมะได้ออกไปใช้วันหยุดของตัวเองกับโทโมเอะจัง โดยมีคุณจูน่าเป็นบริการส่วนตัว อากาศดีจังนะคะ ท่านพี่ นั่นสินะ โทโมเอะจัง โซมะกำลังจูงมือโทโมเอะจัง ที่เป็นน้องสาวบุญธรรมเผ่าหมาป่าภูตไปบนถนนย่านการค้าของแวน ที่แสงอาทิตย์ส่องยามเช้าเจิดจ้า แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากยังเป็นถิ่นของศัตรูทำให้วันนี้พวกโซมะปลอมตัวกันแบบง่ายๆ ว้าว มีร้านหลายๆอย่างเต็มไปหมดเลยนะคะ ท่านพี่ มีร้านอะไรน่าสนใจก็ลองเข้าไปดูกันไหม ค่ะ โซมะลูบหัวโทโมเอะที่ตอบอย่างร่าเริง จากนั้นจึงส่งเสียงทักคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของโทโมเอะ คุณจูน่าเองก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ค่ะ ตามที่ท่านคาซึยะต้องการเลยค่ะ พูดจบ คุณจูน่าก็ยิ้มอย่างนุ่มนวล เออคุณจูน่า ทำไมถึงควงแขนล่ะครับ แขนฝั่งตรงข้ามกับที่ลูบหัวโทโมเอะจัง ถูกแขนสองข้างของคุณจูน่ากอดเอาไว้ ตอนนี้คุณจูน่าสะพายดาบยาวและสวมเกราะอกทับชุดผ้า การแต่งตัวเหมือนกับนักผจญภัยหญิงนั้น ทำให้สัมผัสถึงความอบอุ่นบางอย่างไม่ได้ แต่ก็ยังรู้สึกถึงไออุ่นของแขนคุณจูน่าออกมาตรงๆ จูน่ายิ้มอย่างซุกซนให้กับโซมะที่กำลังใจเต้นรัว อ้าว ไม่ได้เหรอคะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้หรอกครับ แต่ไม่ใช่ว่ากำลังปกป้องอย่างลับๆหรอครับ ปกป้องสิคะ ตอนนี้พวกหัวกะทิทหารเรือก็คอยปกป้องอยู่อย่างลับๆค่ะ จูน่าตอบโซมะเช่นนั้น จากนั้นจึงเอ่ยถามกลับไปว่า ฝ่าบาทไม่ชอบควงแขนกับฉันเหรอคะ เมื่อโซมะเห็นจูน่าทำสีหน้ากังวลเล็กน้อย ก็พลางคิดในใจว่า แบบนั้นมันขี้โกงจังนะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรอกครับ มาเต็มที่เลยครับ <laughs> ขอบคุณนะคะ จากนั้นทั้งสามคนจึงเลือกเดินเข้าไปตามร้านค้าต่างๆ ซึ่งร้านที่ทั้งสามคนมาเดินอยู่นั้นก็คือร้านเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่อยู่ตรงหัวมุมถนน มีป้ายร้านเล็กๆ ที่มีความหมายว่าร้านกวางเงินเขียนเอาไว้ โซมะที่เห็นเครื่องประดับบางชิ้นที่เหมาะกับโทโมเอะและจูน่ากำลังจะนำเครื่องประดับชิ้นนั้นไปเสนอให้ทั้งสองคนดู แต่ทว่ากลับโดนแนะนำโดยชายเจ้าของร้าน ว่าปล่อยให้ทั้งสองคนเลือกอย่างสนุกสนานกันก่อนจะดีกว่า จากนั้นเมื่อการเลือกเครื่องประดับของทั้งสองคนลดระดับความคึกคักลงระดับหนึ่ง โซมะจึงได้แนะนำรองเท้าโลเฟอร์น่ารักคู่หนึ่งให้กับโทโมเอะ แม้โทโมเอะจะเกรงใจ แต่โซมะก็ให้เป็นของขวัญกึ่งยัดเยียด ขอบคุณค่ะท่านพี่ จะใช้อย่างทะนุถนอมนะคะ โทโมเอะพูดเช่นนั้นพลางน้ำตาปริ่มขึ้นมา โซมะจึงทำการลูบหัวเธออย่างอ่อนโยน เท่านี้ก็ทำอะไรสมกับเป็นพี่ชายน้องสาวกันขึ้นมาสักหน่อยแล้วหรือเปล่านะ ใช่แล้วสำหรับโซมะ คนที่เรียกได้ว่าครอบครัว ในอดีตมีเพียงแค่คุณปู่กับคุณย่า แต่ตอนนี้มีทั้งลิเชีย โทโมเอะ ไอชา และคุณจูน่า มีความเชื่อมโยงนี่มันดีจริงๆด้วยแฮะ โซมะคิดพลางลูบหัวน้องสาวบุญธรรม จูน่ามองดูท่าทีเช่นนั้นของทั้งสองคน พลางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ อะ คุณจูน่ารอเดี๋ยวครับ จังหวะที่เดินออกมาจากร้านกวางเงิน โซมะก็ได้เรียกจูน่าไว้ มีอะไรเหรอคะ ผมอยากให้นี่กับคุณจูน่านะครับ โซมะยื่นห่อเล็กๆให้กับคุณจูน่าที่กำลังเอียงคอสงสัย เมื่อจูน่ารับห่อแล้วเปิดออกมา เธอพบว่าข้างในมีกิ๊บที่เป็นลายแมลงเต่าทองอยู่ ซึ่งนั่นก็คือหนึ่งในสิ่งที่โซมะแอบซื้อมาเมื่อสักครู่นี้ ก็รบกวนคุณจูน่ามาตลอดเลยนะครับ นี่เป็นของขอบคุณนะครับ ฉันไม่มีสิทธิ์ได้รับอะไรแบบนี้หรอกนะคะ งั้นขอยืมหน่อยนะครับ โซมะจึงทำการหยิบกิ๊บติดผมนั้นมา และติดให้กับผมของคุณจูน่า แล้วกล่าวขึ้นมาว่า อืม เหมาะมากเลยนะ จูน่า อืม พอโซมะทำตัวเหมือนอายุเยอะกว่า คุณจูน่าก็หน้าแดงอย่างหาได้ยาก ทำให้โซมะรู้สึกได้ว่า ในที่สุดก็ชนะคุณจูน่าที่เป็นผู้ใหญ่ได้แล้วสินะ จูน่าที่หันหน้าหนีอย่างเขินอาย ก็ได้หันกลับมาบอกว่า ฝ่าบาท ถ้าฝ่าบาทจะให้ของขวัญผู้หญิง ก็ควรให้ของขวัญกับพวกองค์หญิงด้วยนะคะ สถานะของฝ่าบาทคงทำให้ได้แต่งงานกับผู้หญิงหลายคน จะให้มีเรื่องไม่ยุติธรรมไม่ได้ค่ะ จากนั้นจูน่าก็ได้พูดบรรยายสถานการณ์ออกมาอย่างรวดเร็ว ทำให้โซมะเข้าใจได้ว่านี่เป็นการแก้เขินของเธอนั่นเอง ครับ ว่าแต่คุณจูน่า อะไรล่ะคะ ต้องไม่ใช่ฝ่าบาท แต่เป็นท่านคาซึยะสิครับ อะ เมื่อจูน่าถูกโซมะทักว่าคำที่ควรใช้ตอนนี้ควรจะเป็นท่านคาซึยะนั้น ก็ทำให้คุณจูน่ารู้สึกเขิน ทำแก้มป่องด้วยใบหน้าแดงๆ ก่อนจะกล่าวออกมาว่า ท่านคาซึยะนี่ขี้แกล้งเกินคาดนะคะ งั้นเหรอครับ ค่ะ แล้วก็ค่อนข้างกระล่อนด้วย เธอพูดเช่นนั้นแล้วเข้ามาควงแขนซ้ายของโซมะด้วยความแนบชิดที่สูงกว่าเมื่อสักครู่ กิ๊บติดผมส่องประกายเหนือรอยยิ้มเขินๆของคุณจูน่า จากนั้นทั้งสามคนจึงเดินทางไปช้อปปิ้งต่อไป เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเหตุการณ์ความรักครั้งที่สามของจูน่าโดมากับโซมะคาซึยะนะครับ จะเห็นได้ว่าเนื้อหาตรงนี้มีความสวีทหวานกันมากเลย เอาเป็นว่าใครอ่านก็คงจะรู้สึกชอบเหมือนผมเนาะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบตัวละครจูน่าโดมาด้วยเช่นกัน ทั้งลึกลับสวยและก็ร้องเพลงเก่ง ไม่แปลกเลยที่โซมะจะตกหลุมรักเธอได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับ อี พี ถัดไปผมก็จะพยายามคัดเลือกฉากหวานๆของทั้งสองคนมาให้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ ในท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณทุกๆคนที่ยังอยู่กันถึงจุดๆนี้ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้นะครับ ผมจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย